ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด เมื่อนี้มาครับ เมื่อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ เมื่อนี้สิมาเกี่ยวกับผู้ใดไปติดตามเลยครับ ครับมื่อนี้มาเกี่ยวเขายายหลอมครับหน้าปี63ครับ ตอนนี้เกี่ยวอยู่ทางท่ามครับเลย ฟาร์มงัวพงเออ่างมากครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้เพิ่นกำลังเกี่ยวเขาหน้ายายหลอมอยู่ครับ เพราะว่าอาจจะ ตมหลายจังน้อยเด้อครับพี่น้องครับ เอามาครับประชมต่อครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวหน้าไม่ไงหลอมครับบ้านแมดอยู่ครับ ไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ รถพันโยบ้านหนองหินตำบลหนองหินอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เพราะว่ารถเพิ่นก็อยู่บ้านตำบลเดียวกันครับผมแหละครับบ้านเกิดครับ ตำบลหนองหินครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ้านผมเนี่ยจะอยู่บ้านหนองเรือครับ เลยบ้านหนองปุกมาหน่อยหนึ่งก็เป็นบ้านหนองเรือครับ ครับพี่น้องอาจจะเกี่ยวยากจักหน่อยเด้อครับเพราะเขาล้ม แล้วก็ ประกอบกับไป มีตมน้ำครับพี่น้องครับอาจจะเกี่ยวยากจักหน่อย เอามาครับมาติดตามชมต่อครับ เพราะว่าอาจจะลำบากจังหน่อยเด้อครับเพราะว่า เขาเพิ่นล่มครับ แล้วก็ประกอบกับตมมันเลือกครับพี่น้องครับ เพราะว่าเขาล่มไหลซุ่มที่เกิดมาไหมจนมันงอกออกมาแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> เขาเสียจิตตมเขามันงอกมาไหมหมดแล้วครับ ครับวันนี้ก็ที่ขออยู่น้ำเพลินหลายๆคลิปเนี่ยจังน้อยครับวันนี้เพราะว่าพ่อรถทางเดียวกันครับพี่น้องครับ เพราะว่ารถอยู่ทางตำบลเดียวกันครับ ผมก็อยู่ตำบลหนองหินนะครับอยู่บ้านหนองเรือครับ เวลามาเรียนหนังสือกับมาเรียนอยู่บ้านหนองหินนะครับพี่น้องครับปั่นจักรยานมา กับยางมาเอาครับ เพราะว่า แถวหน้าท่ามนี่ผม ก็มาถ่ายคลิปวิดีโอหมดแล้วครับ ก็สามารถที่หูทุกหมองทุกจุดแหละครับพี่น้องครับหมองไหนตมหมองไหนมีน้ำหมองไหนตมเลิกตมหน่อยตมหลาย ครับพี่น้องครับ ก็สามารถที่แนะนำรถเกี่ยวได้ครับหมองไหนขึ้นว่าได้หมองไหนขึ้นได้ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับก็จะเริ่มเด้อครับ ผู้ใดสิมาติดต่อรถกับมาครับตัวนี้กำลังเกี่ยวเขายายหลอมอยู่ครับ ยายหลอมบ้านแมดอยู่หน้าท่ามครับ ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอิสานบ้านแมดเด้อครับพี่น้องครับ คนละเอียดคือกันครับพี่น้องครับ หรือว่าคนต่างจังหวัดก็ได้ครับ ก็เป็นพี่น้องกันหมดแหละครับพี่น้องครับ เอ๊ะเป็นอย่างไรก้อนคำคือยังเอินว่าพี่น้องลงไทยว่าพี่น้องครับพี่น้องครับ ผมแล้วผมก็ที่อธิบายฟังก่อนครับ คำว่าพี่น้องผมก็คือว่า ท่านอายุ50ต่ำก็50ถือว่าน้องครับ ถือว่าน้องเป็นน้องครับเป็นหลาน ท่านอายุเลย50ขึ้นไปเราถือว่าพี่ครับ เพราะว่าสิ70 80ก็ถือว่าพี่ครับ ก็เลยเอิ้นร่วมๆกันเราเข้ามาพี่น้องครับพี่น้องครับ จะมีพี่น้องนี่แหละครับติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็ได้ครับ พี่น้องกับพี่น้องทั่วไปครับพี่น้องครับว่าเป็นพี่น้องอยู่ในระบบ พี่น้อง ก็คือน้องชายพี่สาวหลานเหลนครับ พี่น้องอยู่ค่ำทั่วไปครับ มาครับมาชมต่อ ผู้ใดสิมาติดต่อเพิ่นก็ได้เด้อครับตอนนี้เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวยายหลอมบ้านแมดอยู่ครับหน้าถ้ำ ไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ เพราะว่ารถเพิ่นก็สามารถลุยตมลุยโคลนได้สบายสบายครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เมื่อกี้ก็เห็นครับพี่น้องครับลุยคุย ตมได้สบายครับ ลุยตมกล้วยๆครับ รถมาจากตำบลหนองหินอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ซื้อจากของรถเพิ่นเสี่ยช้างครับ เดี๋ยวเพิ่นเกี่ยวแล้วผมสิพาไปเบิ่งเขาเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่า เขาเพิ่นบ่มีรถมาเกี่ยวให้ครับบ่มีรถคนกล้าลงครับ เขาเพิ่นก็เลยกรอบ จนเหี่ยวแดงมาแล้วครับจนนั่น มันล่มหลายจนซุ่มมันสิงอกขึ้นมาเขียวขึ้นมาอีกต้นแล้วครับพี่น้องครับเขียวๆเขาเพิ่นล่มอยู่ครับบ่มีคนมาเกี่ยวครับ เพราะว่ามันสิเข้าวันที่1 ธันวาแล้วครับพี่น้องครับ ไอ้หมู่นี่เพิ่นเกี่ยวไปแล้วก็ มันสิงอกขึ้นมากสิแหละครับ ต้นไม้สีเขียวนี่ครับต้นอ่อน ครับชมไปเรื่อยๆเด้อครับ กับพี่น้องที่ มักแบบใดแบบใดรถเกี่ยวแบบใดก็ชมไปเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปครับรถสวยรถงามหรือว่าอยากติดจ้างเพิ่นติดต่อเพิ่น ก็ได้ครับแล้วแต่ครับ เกี่ยวเข่าท่ามกลางบรรยากาศดี ดีครับพี่น้องครับ ลมเย็นวีวีครับ ไปครับไปเบิ้งเพิ่นเอาเข่าขึ้นรถครับพี่ครับครับ ครับสุดท้ายนี่ผมขอจากไปก่อนเด้อครับคลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับ สวัสดีครับผม